Ballboko สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตคนละครึ่งอีกสักคลิปนะครับ ก่อนที่จะถึงวันเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ก็คือ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบ เรื่องนะครับ ที่คนที่ได้เฟสหนึ่งอยู่แล้วจะไปต่อเฟสสองจำเป็นต้องรู้นะครับสำหรับ สิบ เรื่องวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ สิบ เรื่องวันนี้ที่ผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้วงเงิน สามพัน บาทให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะครับ เพราะว่าทางรัฐเขาได้ขยายเวลาโครงการไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ไปจบพร้อมกันกับคนละครึ่งเฟสสองเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับคนที่ได้เฟสหนึ่งอยู่แล้ว แล้วมีหลายๆท่านนะครับ อาจจะรีบใช้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานี้ ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถไปต่อเฟสที่สองได้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องซื้อของบางอย่างที่อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายก็มีหลายท่านบ่นเข้ามาเหมือนกันนะครับ ไปต่อข้อที่สองนะครับ คนละครึ่งเฟสหนึ่งไปต่อเฟสสองได้วงเงินเพิ่มมาแค่ ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่ใช่ สามพันห้าร้อย บาท เหมือนกับที่หลายคนเข้าใจนะครับ ก็คือเราจะได้มาอีก ห้าร้อย บาท รวมกับเฟสหนึ่งที่เราได้อยู่แล้ว สามพัน บาท เป็น สามพันห้าร้อย บาท จะเท่ากันกับคนที่ได้คนละครึ่งเฟสสองที่เพิ่มสิทธิ์มาอีก ห้า ล้านคนจะเท่ากัน สามพันห้าร้อย บาท พอดีนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ อันนี้หลายคนก็สงสัยนะครับ ว่าจะต้องลงทะเบียนอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ คนละครึ่งเฟสที่สองเราไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ไปต่อข้อที่สี่นะครับ สืบเนื่องมาจากข้อที่สามก็คือในวันที่ สิบหก นะครับ คาดว่าจะเป็นวันที่ สิบหก จะมีปุ่มให้เราเข้าไปกดยืนยันนะครับ ว่าเราจะรับสิทธิ์เพื่อไปต่อเฟสสองจะเด้งขึ้นมาในแอปเป๋าตังนะครับ เราก็เข้าไปกดยืนยันสิทธิ์นะครับ ว่าเราจะไปต่อเฟสสอง เรายินดีที่จะรับวงเงินเพิ่มมาอีก ห้าร้อย บาทนะครับ เราไปต่อเฟสสองได้ โดยไม่ต้องไปลงทะเบียนเหมือนอย่างที่ข้อสามที่พูดไปนะครับ ก็คือ กดปุ่มยืนยันแค่นั้นก็จบนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ หลังจากเรา กดปุ่ม เสร็จแล้วนะครับ วันที่ เงินจะเข้า ในแอปเป๋าตังหรือในโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็คือวงเงินคงเหลือของเรา จะเพิ่มมาอีกห้าร้อยบาทก็คือวันที่ หนึ่งมกราคมนะครับหนึ่งมกราคมหกสี่นะครับ เงินถึงจะเข้ามาในแอปเรานะครับ ว่ามียอดเพิ่มขึ้นมาให้เราสามารถใช้ได้อีกห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ เฟสหนึ่งไปเฟสสองก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสามารถใช้ได้ ในวงเงินจำกัดที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันเช่นเดิมนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ เฟสหนึ่งไปเฟสสอง ใหม่เลยได้ไหมใหม่เลยคือ เราใช้เฟสหนึ่งหมดแล้วนะครับแต่เราจะไปลงทะเบียน ร่วมกับห้าล้านคนที่เขาให้สิทธิ์เพิ่มมาอีกเลยได้ไหมเพื่อต้องการจะ ได้วงเงิน สามพันห้าร้อย บาทอีกอันนี้ไม่ได้นะครับก็คือ ชื่อของเรา จะ บันทึกจะเข้าสู่ระบบแล้วนะครับใน เฟสที่หนึ่งนะครับเราไม่สามารถไปลงซ้ำได้นะครับเพราะว่าชื่อของเราถูกบันทึกไว้ในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ เบอร์เดิมเฟสหนึ่งจะเอาไปลงเฟสสองได้ไหมสมมุติว่าเรา จะ เอาไปให้แฟนเราลงในเฟสสองแบบนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าเราได้เฟสหนึ่งอยู่แล้วอันนี้ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเบอร์ลงได้ หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับก็คือเราใช้ไปแล้ว เราจะไม่สามารถใช้เบอร์นี้ไปลงอีก ถึงแม้ว่าจะเป็นบัตรประชาชนจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชนใหม่ หมายเลขบัตรประชาชนอื่นที่ไม่ไม่เคยลงอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ไม่สามารถลงได้นะครับก็คือหนึ่งเบอร์ใช้ได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปข้อเก้านะครับ โทรศัพท์เครื่องเดิมนะครับสามารถไปลงในเฟสสองได้ไหมนะครับก็คือ จะเปลี่ยนไป สมมุติให้แฟนใช้นะครับเพื่อ ใช้ในการใช้สิทธิ์ในเฟสสองอันนี้จะได้ไหมนะครับ ขอตอบว่าสามารถทำได้นะครับสมมุติว่าตอนนี้วงเงิน สามพัน ของเราในเฟสแรกนะครับ ใช้หมดไปแล้วนะครับ เราจะได้สิทธิ์เราจะได้วงเงินเพิ่มมาอีกห้าร้อยบาทในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ สมมติว่าแฟนเราลงทะเบียนวันที่สิบหกธันวาคมนี้ได้แล้วนะครับ ก็ สามารถเอาเครื่องนี้ไปให้แฟนใช้ก่อนนะครับใน ในในคนละครึ่งเฟสสองที่แฟนได้รับมา สามพันห้าร้อย บาทเอาให้เขาไปโหลดเป๋าตังมาใช้ก่อนแล้วก็ยืนยันตัวตนในเป๋าตังใช้ก่อนได้นะครับก็ให้ใช้ไปจนวงเงิน สามพันห้าร้อย บาทหมด เราค่อยกลับมาใช้วงเงินห้าร้อยบาทของเราอีกทีก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีการ ลบแอปแล้วก็ติดตั้งแอป ใหม่แล้วก็ยืนยันตัวตนใหม่ทุกครั้งที่มีการสลับบัญชี ในการใช้ในเครื่องเดียวกันนะครับเพราะว่าเราจะทำการ มันจะมีให้ให้ออกจากระบบนะครับในในในแอปเป๋าตัง ถ้าเราแค่ออกจากระบบมันก็หมายถึงว่าเราออกจากระบบเฉยๆนะครับ แต่ว่าในการยืนยันตัวตนในการผูกบัญชี กับแอปนั้นอ่ะมันผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนบัญชีเลยเราก็ต้องลบแอปแล้วก็ โหลดแอปใหม่แล้วก็ยืนยันตัวตนใหม่นะครับต่อไปข้อสุดท้ายเลยนะครับข้อนี้ก็ มีคนอยากรู้หลายคนเหมือนกันนะครับก็คือ เฟสสองสามารถซื้อเหล้าเบียร์บุหรี่และลอตเตอรี่ได้หรือไม่นะครับตามที่เฟสหนึ่งเขาห้ามนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่สามารถซื้อ เหล้าเบียร์บุหรี่ลอตเตอรี่ได้นะครับแต่ก็ อาจจะมีหลายท่านนั่นแหละครับที่มีการซื้อของพวกนี้อยู่นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าทางร้าน ร้านไหนที่เขาแอบขายให้หรือว่าเราแอบซื้อด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละท่านนะครับถ้าทางร้านเขายินยอมถ้าทางร้านเขาขายให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสิบข้อที่ คนละครึ่งเฟสหนึ่งจะไปต่อเฟสสองจำเป็นต้องรู้นะครับ ถ้าสงสัย ก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตาม Ballboko ไว้นะครับ มีข่าว อะไรอัปเดตหรือมีอะไรดีๆผมจะทำคลิป มาอัปเดต ให้ฟังให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ สวัสดีครับ